สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องไร่ไรรัตน์ลำปางครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขุดหน่อกล้วยไปปลูกเหมือนเคยนะครับ แต่ว่าหน่อกล้วยที่เราจะขุดไปปลูกนั้น วันนี้มีด้วยกัน2แบบนะครับ แบบที่1ก็คือมีลำต้นนะฮะที่ติดอยู่กับต้นแม่นะครับ แบบที่2ก็คือมีลำต้นที่อยู่ห่างจากต้นแม่นะครับ เราสามารถขุดไปใช้งานได้ทั้ง2ต้นนะครับ แต่ว่าความแตกต่างของเขาก็คือ ต้นที่อยู่ชิดกับต้นแม่นั้น ก็คือจะมีตัวหน่อหรือว่าตัวหัวนั้นอยู่ตื้นๆไม่ลึกมากนะครับ ส่วนต้นที่อยู่ห่างจากต้นแม่นี้ก็คือตัวหน่อของเขาเนี่ยจะมาจากโคนต้นเลยนะครับผมใต้นู้นเลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ลึกมากนะฮะ เราสามารถขุดไปใช้งานได้ทั้ง2ต้นนะครับ แต่ว่าต้นที่อยู่ห่างจากต้นแม่นี้จะขุดยากนิดนึงแล้วก็จะใช้เวลา มากนิดนึงนะครับ เรามาเริ่มขุดกันที่ หน่อที่อยู่ใกล้ๆต้นแม่ก่อนนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือ ขุดตัดรากรอบๆตรงด้านหน้านี้ก่อนนะครับ ขั้นที่2ก็คือใช้ตัวเสียมตัวนี้นะฮะแซะนะฮะแทงลงไป นะฮะตรงช่องว่างระหว่างต้นลูกกับต้นแม่นะฮะ ทำทั้งสองด้านนะครับ ฮะ เราจะเห็นว่า นะฮะ ตัวนี้นะครับผมนะก็คือจะได้มา ครบเลยนะครับผมนะไม่มีขาดเลยนะฮะ ตัวนี้ก็คือรอยตัดนะครับ ได้มาแบบง่ายๆเลยนะ เอาละ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ผมตรงปิดรอยบาดแผลด้วยนะครับ เพื่อกันแมลงเข้าไปวางไข่นะฮะ แล้วก็ ทุบแน่นๆนะฮะ มาดูกรนี้ดีกว่านะครับผมนะเพราะว่าน่าจะเห็นได้ชัดมากกว่านะครับ ก็คือตัว หน่อลูกนะครับผมนะอยู่ห่างจากหน่อแม่นะครับผมต้นแม่เนี่ยประมาณสัก1ฟุตเลยแสดงว่าเขาต้องมาจากตัวโคนต้นที่ลึกมากนะครับผมนะเอาละทีนี้เวลาเราขุดก็รอบๆเหมือนเดิมครับผมนะแต่ว่าตัวนี้จะต้องใช้เวลามากนิดนึงครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ้าวต่อไปเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็คือถุงมือนะฮะใช้สำหรับคดดินออกมานะฮะหรืออาจจะเป็นพวกกะลาหรือเป็นฝาอะไรที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะใช้คดดินในส่วนที่แข็งๆ แล้วถ้าเกิดว่าเจอหน่อที่ลึกนะฮะแล้วต้องใช้แรงเยอะก็จะใช้เสียมที่มีขนาดใหญ่นะครับ ใส่มือก่อนนะครับ น่าจะเจอจุดเชื่อมต่อแล้วนะครับฮะ จะเห็นว่าบริเวณปลายเสียมเนี่ยนะครับนะฮะ ตรงนี้ก็คือตรงที่เขาเชื่อมมาจากต้นแม่นะครับผมนะ เดี๋ยวจะลองใช้เสียมใหญ่ นะฮะ เสียบดูนะครับผมนะว่าใช่ไหมถ้าไม่ใช่ก็อาจจะต้องขุดลึกลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ หน่อที่ห่างจากต้นแม่เนี่ยถ้าไม่จำเป็นอย่าขุดนะครับเพราะว่า เหนื่อยมากๆนะใช้เวลาเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องใช้ก็ ให้รู้ว่า เขามาจาก ตรงที่ลึกๆเลยนะฮะดังนั้นจะต้องใช้เวลา นะ ที่นานมากนะครับ เริ่มเคลื่อนแล้วนะครับ เริ่มเคลื่อนแล้วแสดงว่า ได้แล้วครับผม เรียบร้อย เนาะ ไม่เป็นไร ให้เขาไป อย่าลืมถมดินคืนเขาด้วยนะครับ เพราะว่าจะป้องกันแมลง นะอย่างพวกหนอนเจาะ หน่อกล้วยเนี่ยเข้าไปวางไข่นะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะของหน่อที่ขุดได้กันนะครับ ถ้าเกิดว่ามาจาก หน่อที่อยู่ใกล้ๆกับต้นแม่นะครับผมนะเขาจะมีลักษณะที่ นะสั้นๆนะครับผมนะฮะ ถ้าเกิดว่าอยู่ชิดต้นแม่มากจนเกินไปบางทีเรา นะก็จะขุดมาได้แค่ประมาณครึ่งหน่อนะครับ ส่วนหน่อนี้ก็จะเป็นหน่อที่ เกิดขึ้นนะห่างจากต้นแม่นะครับผมนะ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีลักษณะที่แหลมนะครับผมแล้วก็จะ ลึกลงไปนะครับผมนะ แหลมแล้วก็ลึกลงไปอยู่ใต้ดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่อเล็กอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นหน่อใหญ่อย่างนี้นะฮะ ลักษณะของเขาก็จะมีลักษณะเหมือนกันครับผมก็คือ จะเรียวยาวนะครับผมนะแล้วก็ ลึกนะเข้าไปหาตรงต้นแม่นะ เราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งหน่อที่อยู่ใกล้ต้นแม่หรือหน่อที่อยู่ไกลต้นแม่นะฮะ ข้อดีของหน่อที่เกิดห่างจากต้นแม่ก็คือ เขาจะมีเง่าที่อยู่ลึกนะครับซึ่งเวลาที่เขาโตมาเป็นต้นแม่อีกต้นหนึ่งนะแล้วเวลาที่เจอลมแรงๆเขาจะไม่หักโค่นง่ายๆนะครับผมซึ่งจะต่างจาก เจ้าที่เกิดขึ้นติดกับต้นแม่นะฮะบางทีเนี่ยเขาจะเกิด ที่บริเวณตื้นๆนะฮะถ้าลมแรงๆมาเวลาที่เขาเป็นต้นใหญ่แล้วก็ถ้าเกิดว่าตกเครือด้วยก็จะโดนลมแล้วก็จะทำให้ต้นนั้นล้มเสียหายได้ง่ายครับผม แต่ข้อเสียของหน่อที่เกิดห่างจากต้นแม่เยอะๆนั้นก็คือ เวลาที่ขุดนั้นมันจะอยู่ลึกนะฮะแล้วต้องใช้เวลาขุดมากแล้วก็จะเหนื่อยครับผม ก็หวังว่าความรู้เล็กๆน้อยๆนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆมือใหม่หัดปลูกกล้วยกันนะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ